ปิดมามา
บ๊ายบายบ๊ายบายก่อนพอละวันนี้
บ๊ายบาย
See you tomorrow
ก็ ไก่
อะไรอีก
ก็ขายในเย้าก็ขวดคนเย้าก็ควายข้างนะก็คงชิงขังก็จะกังกังฟ้าหนูตายกัน ก็
อ้าวมันไม่จบเหรอวันนี้
ก็ไก่ในเย้าขวดคนเย้าก็ควายข้างนะ คงชิงขังก็จะคัง ฟ้าหนูตายกันตาตามสายดีตาสินสีตั้งสร้างวินนี้ตาสยาดีสกุเจกู ได้ยินโซพับ สมพัน
ดอชดาสวมพลันตอปะตัก
มาก็ หัน
อะไรอีกถอฐาน
ก็มายอง
ทอนางวุนทอ
มาเขา
ทอผู้เต่า
ตีเนี่ย
นอนเนน
ไม่มุง
ตอเด็ก
ไม่มุง
ตอเต่า
เห็นดู
ทอถุง
แต่คน
ทอทหาร
แต่ทน
อะไรอีกทอธง
เด็ก คนยง
นอหนู
แบกคน
เฮ้ยนอหนูฝักไฟ
เห็นนักไฟไฟ
พอใบไม้
ทับทม
ปอปลา
กัดกลม
พอพึ่ง
กระตม
พอพึ่ง
ผู้พูด
ทำรัง
กลาง
ฝอฝา
ป๊อปปี
ฝาฝาทนทาน
คนทุนทัน
พอพาน
เขาวาง
วางตั้ง
ตั้งตั้ง
ฟอฟันสะอาด พอฟัน
สะอาดอะไรนี่
สะอาดจังอะไรอย่างนั้นเหรอพอสำเภา
อ่ะฮะ เล่นเหนียว
ท่อง พอสำเภากลางใบ
กันไป
มอม้า
มา
คึกคัก
คึกคัก
ยอยักษ์
ชื่อใหญ่
ว้ายลอเรือ
ไปไป
ลอลิง
ต้นดาว
ไต่ลาว
ดายาว
วอแหวน
เรียนยาว
สอสารา
ชื่อยาว
เงียบเหงา
เน่เหนียว
สบฤษี
เหนียวสี
หนวดยาว
โหนดยาว
สอเสือ
เสือก็ขนม
หอหีบ
ไฟผ้า
ลอจุฬา ท่าพยอง
ตรง ขอพยอง
ออ่าง
กระอัง
เนืองนอง
เนื้อน้อง
ฮอนกฮูก
ไปคู่
ตาโต
ตาโตเย้
เย
บ๊ายบาย
้ บาย